สวัสดีค่ะ คนราศีพิจิก ปีนี้ดาวราหูเล็งลัคนาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคุณก็น่าจะรู้สึกได้ ว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก รวมถึงมีการใช้จ่ายค่อนข้างมากด้วย แต่รายจ่ายนี้ก็เป็นไปเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณและครอบครัวของคุณ เดือนมีนาคมนี้ ดูเหมือนคุณจะยิ่งไฟแรงเป็นพิเศษ วันที่ สิบสี่ มีนาคม พระอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะ จรเข้าภพปุตตะ คนที่ยังไม่ได้เริ่มงานใหม่ก็จะได้เริ่มงานใหม่ คนที่ยังสองจิตสองใจอยู่ก็จะตัดสินใจได้ในเดือนนี้ และใครที่ได้เริ่มงานใหม่ไปแล้ว เดือนนี้ก็มีจังหวะให้คุณลุยได้เต็มที่ วันที่ สิบเก้า มีนาคม ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิจรเข้ากุมกับพระอาทิตย์ในภพปุตตะ ได้ตำแหน่งมหาอุด การงานที่คุณใฝ่ฝันมุ่งหวังจะสำเร็จเป็นอย่างดี ยิ่งหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาด้วยแล้ว ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพปุตตะมาอยู่ร่วมกับพระอาทิตย์และดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุด ดาวหนุนส่งขนาดนี้ไม่เฮงก็คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ถึงจะเฮงยังไงก็ยังมีรายจ่ายอยู่นะ เพราะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะ และยังได้ตำแหน่งประในราศีมีนด้วย ก็หมายความว่าการงานของคุณต้องมีการลงทุนถึงจะได้กำไร ดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาติดต่อสื่อสาร ก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องลงทุนโฆษณาสักหน่อย การงานของคุณถึงจะดังเปรี้ยงปร้าง ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดก็มีแนวโน้มจะคิดถึงเรื่องโรแมนติกอยู่บ้าง แต่ดาวราหูเล็งลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาท ทำให้ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีเลยที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ คนไม่โสดปีนี้ต้องประคองชีวิตคู่ให้ดี ลดอบายมุขของมึนเมา ปาร์ตี้ให้น้อย งดไปในสถานที่อโคจร รักษาศีลห้าให้ดี ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคำทำนายในเดือนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปทำนายดวงในตอนต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ